สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมฝนตกนะคะ อันนี้ถ่ายจากมุมบ้านชั้นบนนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากค่ะ แต่มันจะตกไม่นานนะคะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ลงไปข้างล่างดีกว่านะคะ พอดีมาปิดประตูหน้าต่างด้วยนะคะ นี่ค่ะลงมาข้างล่างแล้วนะคะ ที่ประจำที่เคยถ่ายฝนตกนะคะ จะถ่ายตรงนี้บ่อยๆนะคะ ตกไม่นานแต่ตกหนักนะคะ ช่วงนี้มันเข้าฤดูฝนแล้วเนาะ มันก็เลยตกบ่อยหน่อยนะคะ ฝนตกแบบนี้ก็เย็นดีนะคะ ไม่ร้อน แต่สงสารทางภาคใต้นะคะ ที่น้ำท่วมนะคะ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ภาคใต้นะคะ น้ำจากทางเหนือมันไหลลงไปนะ ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย See you again.